ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์เป็นไฉน พวกเทวดาที่สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รากก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่นก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือกก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอกก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผลก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รสก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่นก็มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกนี้เราเรียกว่า พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ภิกษุรูปหนึ่ง ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้สดับมาว่า พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ มีอายุยืน มีวรรณะงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แลเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ภิกษุรูปหนึ่ง ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา ที่สิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่ราก ที่สิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่แก่น ของพวกเทวดาที่เข้าสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่กระพี้ ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่เปลือก ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่กระเทาะ ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่ใบ ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่ดอก ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่ผล ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่รส ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่กลิ่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้สดับมาว่า พวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่ราก ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น มีอายุ มีวรรณะงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก ของพวกเทวดาที่สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือก ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น เขาจึงให้สิ่งของอันมีกลิ่นที่ราก อันมีกลิ่นที่แก่น มีกลิ่นที่กระพี้ มีกลิ่นที่เปลือก มีกลิ่นที่กระเทาะ มีกลิ่นที่ใบ มีกลิ่นที่ดอก มีกลิ่นที่ผล มีกลิ่นที่รส มีกลิ่นที่กลิ่น เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ที่มีกลิ่นที่ราก มีกลิ่นที่แก่น มีกลิ่นที่กระพี้ มีกลิ่นที่เปลือก มีกลิ่นที่กระเทาะ มีกลิ่นที่ใบ มีกลิ่นที่ดอก มีกลิ่นที่ผล มีกลิ่นที่รส มีกลิ่นที่กลิ่น ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แลเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก มีกลิ่นที่แก่น มีกลิ่นที่กระพี้ มีกลิ่นที่เปลือก มีกลิ่นที่กระเทาะ มีกลิ่นที่ใบ มีกลิ่นที่ดอก มีกลิ่นที่ผล มีกลิ่นที่รส มีกลิ่นที่กลิ่น ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่า พวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ที่มีกลิ่นที่ราก พวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น มีอายุมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ที่มีกลิ่นที่ราก ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้า ยานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักประทีปและอุปกรณ์แห่งประทีป เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แล เป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ที่สิงอยู่ที่ต้นไม้ที่มีกลิ่นที่ราก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่น สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบ สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอก สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รส สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น